สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวลานกางเต็นท์ที่ชื่อไร่ทวินวิวเขาค้อนะคะ วันที่เรามาตรงกับวันหยุดยาว 13 14 15 ตุลาคมนะคะ ค่าบริการอยู่ที่ 200 บาทต่อคนต่อคืน อายุ 6-12 ปีครึ่งราคาค่ะ สัตว์เลี้ยงเข้าได้ มีปลั๊กไฟให้ใช้ห้องน้ำแยกชายหญิง เราออกเดินทางจากกรุงเทพประมาณตี 1ค่ะ มาถึงจุดชมวิวเขาค้อก็ประมาณ 6 โมง ทะเลหมอกสวยมาก นี่ก็มีคนมาเช้าเหมือนกันนะคะ เราแวะชมวิวถ่ายรูปกันนิดหน่อย ก่อนเข้าลานค่ะ เพราะถึงเช้ามาก เกรงใจเจ้าของลาน ในข้อมูลทางเพจบอกว่า ให้เช็คอินตอนเที่ยงและเช็คเอาท์ก่อนเที่ยงค่ะ เรามาถึงเช้าเลยหาที่พักกินกาแฟ รอเวลาสักแป๊บหนึ่งค่ะ ตรงนี้คือไร่ GB ค่ะ มีของฝากร้านอาหารให้นั่งกินเยอะเลยค่ะ แต่เรามาถึงเช้า ร้านยังไม่ทันได้เปิดหมดเลยค่ะ เข้าไปชมสวนดอกไม้ถ่ายรูปเล่นกันดีกว่า ค่าบริการอยู่ที่คนละ 20 บาทนะคะ สัตว์เลี้ยงเข้าได้ นี่เราพาเจ้าแมวเหมียวมาด้วย ข้างในจะเป็นคาเฟ่นะคะ มีเครื่องดื่มขายแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยถ้าจะไม่ผิด แต่ตอนเช้ายังไม่ทันได้เปิดเลยค่ะ เขายังทำไม่เสร็จ ไปชมสวนดอกไม้กันค่ะ วันนั้นอากาศดีมาก ลมเย็นๆ ไม่หนาวมากนะคะ แสงก็สวยด้วย ถ่ายรูปออกมาสวยมากๆเลยค่ะ ดอกไม้เหมือนยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ เหมือนเพิ่งปลูกอะค่ะ แต่ก็สวยอยู่นะ เอ๊ะ หรือเป็นพันธุ์ต้นเล็กๆแบบนี้นะ เราก็ไม่มั่นใจ แสงยามเช้า บรรยากาศเย็นๆ สดชื่นมากเลยค่ะ คุ้มค่าแก่การเดินทางมาไกลจากกรุงเทพ เวลาเรามาเขาค้อหรือภูทับเบิกทีไรนะคะ เราจะออกตอนดึกทุกทีเลย เพราะเรากลัวรถติด เรามาได้เฉพาะช่วงหยุดยาวค่ะ เราชอบมาถึงตอนเช้าๆ อากาศเย็นๆ และมาดูทะเลหมอกตรงจุดชมวิวเขาค้อตลอดเลยค่ะ ที่เรามาแวะที่นี่ก่อนนะคะ เพราะว่าทางเข้าไปลานกางเต็นท์ ผ่านถนนส่วนบุคคลค่ะ จะต้องให้เจ้าของลานมารับเราไปค่ะ ซึ่งมันเช้าเราเลยเกรงใจ รอสักแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ ข้างในจะเป็นคาเฟ่มีที่นั่ง แล้วก็วิวแบบนี้เลย
จะมงท่านหนึ่ง มา
วิวเขาค้อยามเช้าประมาณ 7 โมงกว่าๆค่ะ เรานั่งพักดื่มกาแฟโอวัลตินอุ่นๆก่อนจะไปต่อค่ะ อากาศเย็นๆหาอะไรร้อนๆมาซดโล่งคอดีเลยค่ะ ก่อนเข้าลานกางเต็นท์ สายหน่อยๆ เราโทรให้เจ้าของลานออกมารับเราค่ะ ถนนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ขรุขระขับรถต้องระวังค่ะ รถเล็กมาได้นะคะ แต่ต้องระวังค่ะ มาสักพักก็จะถึงทางแยกเข้าลานค่ะ ถนนก็เป็นประมาณนี้เลย ดีวันที่เรามาฝนไม่ตกถนนเลยไม่เละ ถนนทางเข้าลานก็จะประมาณนี้ค่ะ
ด้านซ้ายไปไร่ทวินวิว ด้านขวานู้น
นี้คือบรรยากาศของลานกางเต็นท์ค่ะ ที่นี่จำกัดคนด้วยนะคะ ประมาณ 30 คน จะได้ไม่แออัดค่ะ เหมือนจะกางได้เฉพาะริมๆนะคะ พอเต็มตรงริมแล้วเจ้าของร้านก็ไม่รับแล้วค่ะ ดีมากๆเลยเป็นส่วนตัวสุดๆ คนจะได้ไม่วุ่นวายเนาะ อันนี้คือตอนที่เรามาถึงค่ะ ได้ที่ที่จะกางแล้ว ตอนแรกเรานึกว่าเรามาเช้าแล้วนะคะ แต่มีคนมาเช้ากว่าเราอีกค่ะ ทริปนี้เรามากัน 3 บ้านค่ะ ทับก็จะใหญ่หน่อย แต่เรากางในพื้นที่ 3 ล็อกนะคะ ไม่ได้เลยออกไป คุณป้าเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยค่ะ พูดคุยเก่ง ไม่เหงาเลย ตอนกลางท้องฟ้าแจ่มใสดีนะคะ ฝนไม่ตก อันนี้บริเวณรอบๆลานค่ะ และโลเคชั่นที่เราได้กางเต็นท์ค่ะ
3 บ้าน
ที่ลานมีปลูกอะโวคาโดด้วยนะคะ วันที่เราไปมีขายด้วย เราซื้อกลับบ้านกันคนละ 5-6 โลเลยค่ะ อร่อยมากๆ นี่วิวอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ฝั่งนี้จะไม่ค่อยมีต้นไม้บังนะคะ วิวสวยมากค่ะ ใครมาแนะนำฝั่งนี้เลยค่ะ มุมสุดวิวสวยมาก ถ้าฝนตกจะเห็นหมอกอยู่บนภูเขาไกลๆแบบนั้นเลยค่ะ ชื่อลานไร่ทวินวิวไม่ได้มาจาก2วิว คือวิวกังหันและวิวเขานะคะ อย่างที่เราเข้าใจผิดไปเอง คุณป้าเล่าให้ฟังว่าคุณป้ามีลูกแฝดค่ะ เลยตั้งชื่อนี้คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ เราถ่ายวิวและบรรยากาศเยอะมาก มันสวยจริงๆ อยากเก็บไว้เป็นความทรงจำค่ะถึงเวลาของว่างแล้ว ทอดของที่เราเตรียมมาเองมากินเล่นๆดีกว่า อร่อยอยู่นะ ขอชมตัวเอง ระหว่างวันฝนตกแรงมากแต่แป๊บเดียวค่ะ
ผมหน้าผู้ประสบภัย
ไม่ถือว่าเป็นผู้ประสบภัยกันสักเท่าไหร่ยังยิ้มกันได้อยู่
พูดเฮีย ลองน้ำได้เป็นไม่รู้กี่ถัง
หลายคนอาจจะสงสัยว่าตกขนาดนี้ยังไม่เป็นผู้ประสบภัยอีกหรอ อยากจะบอกว่าเราเคยเจอหนักกว่านี้ค่ะ แต่ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ
นี่ครับ อันนี้เป็นอะไรนะ อาหารว่างของพวกเรา
Snack
snack snack snack
กิจกรรมร่วมกันของชาวแคมป์จะมีอะไรไปได้นอกจากกินค่ะ
ลูกละ2 บาทนะครับ วันนี้ถุงดองหมด
มีพริกที่เก็บจากหมีควายมา
เออ
นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังจากฝนตกค่ะ ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว มีน้ำขังนิดนึง แต่ตรงนี้ไม่มีใครกางเต็นท์ไม่เป็นไรเนาะแสงยามเย็นสวยมากๆเลยอันนี้จะเป็นบรรยากาศที่กางเต็นท์กันเต็มหมดแล้วนะคะ ที่จริงมีที่ให้กางอีกเยอะเลยค่ะ แต่คุณป้าไม่รับ คุณป้ากลัวดูแลไม่ทั่วถึงค่ะ ที่นี่มีปลั๊กไฟให้พ่วงนะคะ แต่ใช้ได้เฉพาะพัดลมที่ชาร์จแบต ไฟให้แสงความสว่างค่ะ ห้ามใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ไฟสูงนะคะ เช่นหม้อหุงข้าว หม้อไฟฟ้า วันที่เราไปมีคนแอบหุงข้าวหม้อใหญ่มากค่ะ ไฟดับทั้งลานเลย สงสารคุณป้าไปค่ะ ไปดูห้องน้ำและที่ล้างจานกัน ร้านนี้เป็นร้านที่ห้องน้ำสะอาดมากเลยค่ะ คุณป้าคอยดูแลอยู่ตลอดทั้งวันเลย จะมีห้องน้ำ2จุดนะคะ จุดหนึ่งเป็นห้องน้ำรวมและอีกจุดนี้แยกชายหญิงค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี้จะเป็นห้องน้ำผู้หญิงและข้างหลังเป็นผู้ชายค่ะ มีชักโครกและฝักบัวในตัว อันนี้เป็นห้องน้ำผู้ชายนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ สะอาดมากจริงๆ มีรองเท้าให้เปลี่ยน มีถังขยะอยู่ข้างหน้า แต่ไม่มีกระดาษทิชชู่นะคะ ต้องเตรียมมาเอง มีชั้นวางของให้ด้วยเวลาอาบน้ำ ห้องน้ำอีกจุดหนึ่งค่ะ ตรงนี้คือที่ล้างจาน มีจุดเดียวนะคะ แต่คนไม่เยอะไม่ได้แย่งกันหรอกค่ะ น้ำก็แรงใช้ได้เลย
ความแรงน้ำ
อันนี้ไม่ได้เขียนแยกชายหญิงน่าจะรวมนะคะ เข้าได้กันหมดและห้องนี้เป็นห้องอาบน้ำค่ะ ตอนเย็นอากาศหนาวนะคะ เราว่าอาบน้ำจากขันน่าจะสะใจกว่าอาบน้ำจากฝักบัวนะคะ เพราะว่าฝักบัวน้ำไหลค่อนข้างเบาอะค่ะ มันน่าจะหนาวมากๆ แล้วแต่ใครสะดวกนะคะ จะอาบจากฝักบัวหรือขันก็ได้ ห้องน้ำสะอาดมากค่ะ ไว้ใจได้เลย กลับมาเต็นท์เราค่ะบรรยากาศตอนเย็น
บรรยากาศ
ฟินสุดๆ เตรียมทำกับข้าวกินแล้ว
คู่นู้นไม่รู้เล่นอะไรกัน โอ้ยมีหมอกขึ้นด้วย เออมีหมอกด้วย
บรรยากาศเย็นๆกับเบียร์เย็นๆนี่มันเข้ากันจริงๆเลยนะคะ ดื่มไปชมวิวสวยๆไป ฟินสุดๆ
ไร่ทวินมิวไม่ได้มาจากคำว่าสองวิวนะเขามีลูกแฝด
ค่ำแล้วถึงเวลากินอีกแล้ว หนีไม่พ้นหมูกระทะตามเคยอาหารประจำชาติของชาวแคมป์เรา กินได้กินดีไม่มีเบื่อ แต่ถึงจะเบื่อก็ต้องกินค่ะ เช้าอีกวันนึกอยากได้ภาพได้คลิปสวยๆ ก็ลงทุนปีนแท้งไปเลยสิจ๊ะ รูปต้องได้ตายช่างมันเนาะ อาหารเช้าของเราไข่เจียวและผัดผักค่ะ สายๆหน่อยทอดไส้กรอกแดงกินกันดีกว่า ไม่มีประโยชน์แต่อร่อย มื้อกลางวันเป็นกุ้งอบวุ้นเส้น จะใส่วุ้นเส้นใส่กุ้งแค่ไหนก็ได้เพราะเราทำกินเอง กิจกรรมของเรากินทั้งวันค่ะ เคลียร์ของที่เตรียมมาให้หมดอย่าได้เหลือกับ แสงตอนเย็นนี่มันสวยจริงๆนะคะ ทั้งวิวกังหัน วิวเขา สวยมากๆเลย เป็นลานที่ใช้คำว่าสวยเปลืองมาก แป๊บๆมืดอีกแล้ว เมนูเย็นนี้หมี่ไก่ฉีก สูตรใน TikTok อร่อยอยู่นะว่าบ่ได้ จบทริปแล้วค่ะ เวลา 3 วัน 2 คืนนี่มันผ่านไปเร็วจริงๆนะคะ เจ้าแมวเหมียวกำลังจะคุ้นชินกับสถานที่แต่ก็ต้องกลับแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะคะ เขาค้อ